มาแล
มาเร็ว้
ววันนี้เตชินจะมาปล่อยปลา
มาเร็วเดินมาลูก
โอ้โห
วาง วางเบาๆลูก
นี่แม่นกก็รอไว้ละ
มาลงแล้ว นั่นคือดึงมาได้หาอะไรมาตัดดีไหมแม่นก
ดึงปึ๊ดเลยครับดึงปึ๊ดเลย เออนั่นแหละ
อ๋อไปชินมาแล้ว
เอาเตชินมาปล่อยเลย
ไปชินมาเทลงเนี่ยลูกมันจะไหลลงไปเอง
โอเค
อาจับเร็ว จับก้นถุง
โอเคจะจับ
เออจับก้นถุงแล้วก็เทให้มันไหลลงนี้
อย่าเฮียนี่อย่าเฮียนี่ยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้น
เดี๋ยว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  ยกขึ้นมาละ นี่ไง
โอ้
นี่คือปลาอะไร
ไม่เนาะ
ปลา
แม่นกทำให้ตก
กระโห้ หรือก็แม่ก็ปลาจีน
เออเอาจับก้น
ว้าว
เหมือนปลาจีน ปลากระโห้เออ
กระโห้ก็ปลาจีน
โอ้นี่ไง นี่ไง ตรงละ นี่
ยางก็ได้ใส่
ยางกระเด็นใส่ผมเหรอ
ใช่
โอ้โอ้โอ้พ่อจะตกพ่อจะตก
โอ้โอ้โอ้ โอ้ มา มีถุงแล้วดิ
ว้าว เป็นสไลเดอร์ปลาเลย
เอา
โอ้
ดึงแรงๆแม่
ฉันน่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเดือนแม่ถ่ายให้พ่อมา
<laughs>
พ่อมาดึง แต่ชิน ดีไหม
ให้แม่นกเป็นคนดึงก็ได้
เอา ผมเตะสิ
ครับผมครับครับ
ไม่หรอก
<laughs>
อ้าวมันยังอยู่ในนี้
มันยังอยู่บนนี่ลูก
ทำยังไงอ่ะทำยังไง
ไม่เป็นไรก็ไปล้างมือมันที
เนี่ยเนี่ยแม่จะทำอย่างนี้ให้ไหลลงไปสไลเดอร์ ปลาสไลเดอร์ไงเตชิน
เจชินปล่อยไม่หมดเห็นไหมนี่
ไม่เป็นไรก็ไปล้างมังกูหน่อยเนาะ
ครับผมครับก็ล้างมะกรูดเอานี่ล้างลงไป
หนึ่งสอง
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวจะปล่อยนี่ลงมา
ไม่เป็นไร
นี่ไงนี่ไงแม่นกดึงให้แล้วนี่ อ่ะ
ก็ไม่สง
ยังอยู่ยังอยู่
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกเอาแม่เอาแม่ลงหน่อยแล้วแม่ลงหน่อยไม่มีใครเลย
ดีครับ
รักรัก
เออใช่ใช่
เออ
ทำไม่ออก
เอา ปึ๊บ
ไง ไง
เทเลย เทเลยครับเทเลย
มันจะออกมาเองอ้าวเอายิบเอา
เอา
ยกก้น
ไม่จับ
ว้าว
มันจะมาค้างอยู่นี่
ดึงขึ้นดึงข้างๆขึ้นดึงข้างๆขึ้น
เนี่ยพ่อมันค้างอยู่นี่เยอะแยะเลยเดี๋ยวพ่อจัดการ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเก็บเอง
เอาเมื่อกี้ เอาละ
กระดิ่ง
เออแม่จะเอานี้ออกให้
สอง
เอาตรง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 เตรงตรง
สาม
เออถูกต้องครับนี่ยังค้างอยู่
เอาน้ำมา ใส่มันเร็วน้ำใส่มัน
เดี๋ยวมันจะตายก่อนเอา
มันก็จะเป็นสไลเดอร์อ่าโอเค
ใเร็ว
เอ้ยไป
ยกยกพยางขึ้น
เธออยากเล่นป่าเหรอ
ยกยกพยางขึ้นลูกเตชิน
เนียน
ยกพยางขึ้น
เอ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> ไหน
น่ารัก น่ารัก
เอ้าทำไมมือเตชินเป็นสีแดง
เออ
ไม่รู้สิ
ไหนปลาอะไรลูกมาดูสิ โอ
ปลาอะไรพ่อโตดป้ลาจระเม็ดหรือปลากระโห้ไม่ใช่ปลาอะไร
ไม่ใช่ปลา
ปลากระโห้
ปลา
ปลาจีนปลาญี่ปุ่น
ไม่ปลากระโห้ใช่ปลากระโห้
ตะโก
เอาลงนี้เร็วๆครับ
หนึ่งสอง
มันยังค้างอยู่ในนี้ลูก ค้างอยู่ในถุงเดี๋ยวมันตาย
ถือก่อนถือก่อน ถือก่อน
โอเคเราจะทำเอง
ไม่ต้องไปวัดครับ วันนี้เตชินมาปล่อยปลาที่สวนนาภูเตชิน
ว้าว
โอ้ ปลาขังอยู่เลย ยกยกพยางขึ้นลูก นานเฮ้ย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 มันยังอยู่ มันยังอยู่ ลงไปแล้ว เป็นสไลเดอร์เลย
อ่าปล่อยอีกถุงนึง
ทำไมแล้ว
ไปไปไปจะปล่อยเอง
เออนี่
หนึ่งสอง
โอ้ว้าว ยังอยู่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 
อืม
อยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ยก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 ตรงนี้ยกตรงนี้
ไปแล้ว ยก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  ยกพยางลูก
เอาพ่อพ่อมานี่เอาเอาน้ำ
เอาเทเลยเอาเอาน้ำตัวนี้เลย
เอาน้ำตัวนี้เทใส่
เอ๊ะ ไปจะมาเลย
ว้าว
หมดยังครับหมดในถุงยัง
เหลือตัวนึง เหลือ
อืม ตายแล้วก็มี <laughs> เหนื่อยอ่ะจุดจุดตรงนี้ตรงนี้
สนุกไหม สนุกไหมครับ สนุกไหม
อืม
อย่าลืมกดติดตามเตชินด้วยนะครับ บอกเร็ว
อย่าลืมกดติดตามไปชิ้นด้วยนะครับ
อะไรกันเลยกดติดตาม <laughs> เอาใหม่
กดติดตาม
อย่าลืมกดติดตามเตชินด้วยนะครับ เอาใหม่เร็ว
อย่าลืมกดติดตาม
<laughs> กดติดตาม กดติดตาม บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
ติดตามบ๊ายบา
บ๊ายบาย เจอกันนะครับ
ย เจอกันนะคร
จุ๊บจุ๊บ
ับ